สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หญิงก็ วันนี้ที่เงียบไป เพราะว่า ถูบ้านทำกับข้าวนะคะ ต้มจืดมะระใส่ผักกาดดอง แล้วก็ใส่มะระกระดูกหมูนะคะ แล้วก็คั่นส้มผักนำค่ะ นะคะ แม่หญิงเพิ่งแล้วงานเลยบ่ได้ขึ้นนะคะ ก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคะ ชื่อว่าอะไรเอกบางบอนอะไรนี่แหละนะคะ เอกบางบอนเนาะ แม่หญิงก็ไม่เคยรู้จักคนคนนี้นะคะ เพราะว่าแม่หญิงเอ่ยชื่อได้ เพราะคุณเข้ามาในพื้นที่ของแม่หญิงนะคะ คุณเข้ามาใช้คำพูดว่า เขาสั่งห้ามและก็ควรหยุด หยุดอะไรคะ ดิฉันเดียนกูเนี่ย พูดอะไรล่ะคะ การที่เราโดนพาดพิง โดนพูดถึง เราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ถ้าใครไม่ได้พาดพิงแม่หญิง ก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะ และการคุยกันลูกๆ คอมเมนต์ต่างๆ แม่หญิงบอกแล้วว่า คอมเมนต์ที่เป็นประเด็นแม่หญิงไม่เกี่ยว เพราะแม่หญิงก็ห้ามพวกเขาไม่ได้ พวกเขาก็คือ FC แม่หญิงไม่อาจควบคุมเขาได้ เพราะประกาศไปแล้ว ใครพิมพ์เป็นประเด็นพวกเขาก็รับผิดชอบตัวเอง จะมาให้ไม่รู้ว่ามันหมายถึงใครหรือมันจะหมายถึงช่องแม่นะคะ ว่าเขาสั่งให้หยุด เขาสั่งห้ามแล้วก็ควรหยุดได้แล้ว ใครจะหยุดไม่หยุดไม่รู้ แต่กูดิฉันเดียนเนี่ย กูก็ว่ากูหยุดแล้วนะ <laughs> กูก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครที่ไม่ได้อยู่ในระบบตอนนี้ ลบออกจากระบบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าดิฉันกูเดียนจะต้องเอ่ย คือไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ถูกกูลบออกไป นั่นกูพูดถึงคนอื่น พอบ่เว้าก็เข้ามาแซะ เข้ามาคอมเมนต์ พอกูโต้กลับก็หาว่ากูไม่หยุด มึงจะเอายังไงกับกู อ่ะ กูถาม พวกมึงทุกตัวที่เข้ามาคอมเมนต์ตำหนิเนี่ย จะเอายังไงกับกูว่ามา กูบอกแล้วกูไม่ได้อยากมีปัญหากับใคร กูหรือเดียนดิฉันเนี่ย กูก็เล่นไปซื่อๆกับลูกกับเต้าเนี่ย มึงสิตายติ มึงเป็นอะไร กูไม่รู้ว่าใครเป็นใครกลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนไม่รู้ค่ะแต่เมื่อเข้ามาพูดมาคอมเมนต์ก็โต้กลับทุกตัวนะคะ ส่วนเบื้องหลังจะเป็นใครส่งมาหรือไม่อันนั้นกูไม่รู้แต่กูก็เล่นเฉพาะคนที่เข้ามา เบื้องหลังไม่เกี่ยว เพราะไม่รู้เป็นใครก็ไม่อาจจะไปพูดถึงได้ กูเล่นเฉพาะไอ้ตัวที่เข้ามาเล่นงานกูเท่านั้น แล้ว นะคะ ก็ไม่รู้มันทำไม พ่อเฮาบ่เว้าเฮาบ่โต้นี่โอ้ยเฮากูจังเลยแต่ละตัว เฮากูทุกวัน เฮา ถ้าไม่ได้เอ่ยถึงกูนี่คงไม่มีคนไปดูพวกมึงน่ะกูแหล่ๆแล้ว ก็คงจะเกาะกูแดกไปเรื่อยๆน่ะเขาไม่เป็นไรจ้า ถือว่ากูได้ทำบุญในทุกๆวัน จริงๆแม่หญิงไม่ได้อยากจะหยาบคายเลยลูกทุกคนเอ้ยแต่ละหลักมันก็เป็นสันดานของแม่ ถ้าใครพูดดีแม่ก็ดีด้วย ใครเข้ามาพูดไม่ดีแม่ก็ไม่โอเคนะคะมึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งกูหยุดแล้วกูหยุดอะไรกูไปพูดอะไร ทุกวันนี้กูก็อยู่มอมแม่แม่กันเล่นเว้าหัวล่อไปกับลูกเต้าเว้าเรื่องหนังเรื่องละครไปแล้ว ทำไมพวกมึงยังไม่หยุด กูไปขี่ใส่หน้าพอมึงตี ก็สมควรแหละเหมือนเมื่อเช้าลูกไอ้หงแดงมันก็เดือด ก็เข้าไปอยู่ซะละไปพูดไปว่าเขา จักว่าเป็นอีหยัง อยู่ซื่อๆบ่เป็น ชีวิตซุ่มมึงเนี่ย เมื่อไหร่พวกมึงจะตายกูถามแค่นี้ล่ะ กูถึงไม่พอใจใครกูก็ไม่เคยเข้าไปคอมเมนต์ด่าใครนะ กูไม่ทำค่ะเพราะกูมองว่า กระจอก นักเลงมีอะไรก็คุยกันเมื่อคุยแล้วไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุยต่างคนต่างอยู่ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆก็นัดเจอกันก็ได้ค่ะ ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ว่ามาค่ะ กูรำคาญมากไอ้พวกมาเห่ามาหอนมาคอมเมนต์ในช่องกูเนี่ยกูไม่รู้นะมึงเป็นใครนะเอกบางบอนนะ เพราะมึงไม่เคยเป็น FC กูเพราะนั้นมึงก็ไม่ต้องเสือกเข้ามาว่า หยุดไม่หยุดกูจะหยุดไม่หยุดกูลบย่อมรู้ดี แต่คนที่ไม่หยุดมึงก็เสือกไม่ไปยุ่งไม่ไปห้ามเขาเสือกมายุ่งกับกูเนี่ยแหละ กูจะพูดอะไรมันก็พื้นที่ของกูแล้วกูก็ไม่ได้เอ่ยชื่อคนพ่อคนแม่ใครแล้วมันเป็นอะไรพวกมึงเป็นอะไร อยู่ซื่อๆกับเขามาเฮามาหอน เสือกทุกเรื่องนะพวกมึงอ่ะ กูบอกแล้วกูไม่ได้มีกับปัญหากับใคร กูสิเล่นสิหัวเราะกันอยู่จังซี่ล่ะ คนสิเบิ่งบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยัง อย่างน้อยก็มีลูกๆ ห้าคน 10 คนเป็นต้นไปล่ะวะ กะม่วนกะหัวกะอยู่จังซี่ มึงสิตายติ มึงเป็นอะไร มึงไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าคนนั้นคนนี้ มึงจะตายเหรอ ฝากถึงนะคะ เอกบางบอน มึงอย่าเสือกนะ กูบอกไว้ก่อน กูไม่ได้เป็นอะไรกับมึง และกูไม่รู้จักมึงด้วย อย่าเสือกค่ะ